แล้วจังเนอะนุ่นน,นกูยศเจ้าไม่มองคิดค่าใช้ใจ่ายรายรับรายจ่ายอีหลีๆเหรอมาตา,มไมาไม่โยชือเบาใจไม่ชวนย่เบาตื้อไม่คิดเอหนูไม่ฮะเลยมุ่งเ่าขอแจะเฮียกูเลยหกกูรู้ล้านกูเช่าป้อนเหนูรอ,อ,ลอเลยกูคิดหนูสำหรับอื้ออ,เอแรงเหรอกูรู้ล้านเดค่าใช้ใจ่ายประมาณหนูแต่ละเดือนเนอะที่กูต้องจ่ายแน่แน่ แต่กู่จะลงหานไปเจ้าหอเนี่ยคือชัวร์สำหรับวันเนาะหอแต่นูยอกูเลยค่าไฟค่าน้ําค่าเช่าค่าโทรศัพท์แล้วก็ค่าเน็ตคืออีนเตอหนูกูต้องจ่ายแน่ๆเดยอินโนเด็กกูโม้คิดแต่ไล่เบาหนัวหอถ้าเฮียเศษ็เดียวไม่โม้ปัดขึ้นกันชอเนอไม่เอายืมเผื่อเจ้าเพราะว่าค่าน้ําค่าไฟมานี่จุ่จุ่ตายตัวแต่ละเดือนเดย์อยู่อยู่จุ่คิดเผื่อเอ่อเผื่อ จนดาวจอลรามันก็ดีสาหรับอยู่อยู่อะไรมั่วชานชาน่าห่อแต่ไอ้นู้นอยู่อยู่ฉาวกูไล่เบาตือไม่มั่วคิดตานเดไม่มั่วจอลมบวกกันเนอะจอลมบวกกันเดนี่จะอยู่อย่างอยู่เลยค่าใช้จ่ายรายวันห่อเดต่อไปเดไม่อยู่อืมมั่วไม่จ่อเงินเดือนแต่อีสี่สีเนาะไม่ไล่เบาจานเนาะสำหรับกูเดกูคิดคร่าวๆเดกูน่าจะไล่เป๊ะเหม่งห่อเป๊ะเหม่งเด ูมัวเจ้าลูหานไปเจา้าฮะแต่กูเอาอะไเปลาแต่อีอีอนุ่งหนูฉาแรงเบกเธอไปแม่งเดียเท่ากับอีเังเดียไม่ม้วอีอีฉังเจ้าลูลบอีปวเจา้าเจ้าแต่เท่ากับตาไอนุ่งหนัวไมาา่ฉาแรงฉังแต่ไม่ใช้ใจ่ายไปอีปวเจา้าเจ้าวะย่อปวเจ้าเจ้าเดียที่เหลือเดียไม่เลยหง่ากคือชัวขอก็นว่ากูคิดสำหรับอีอออเลงเด็กกูว่าจำหันสองเหรอ สองเทเท่ากับเราปวดจ้นบาทเราปวดจิมบาทเเราปวดจิมบานเทสำหรับตัวแรงซื้เ,เ,เอห <c oughs> ออ๋อแรงเตแลบหนันะะวเฮ้อืออีแรงซื้อเตอืมแลงบาหนัวนะฮชนบอมากูยู่ว่าแบ่งว่าค่ากินค่าเที่ยวแล้วก็เงินเก็บนะฮะแต่ไม่หยู่ป้าตาอืมอีสี่อีีอ่นต่ไม่หยู่มวนเนี่ยนอกหเนี่ยขบเอย่างน้นเลย